หนูหนูหนูเปลี่ยนรหัส Wi-Fi เหรอ
คุณป้ารู้ได้ยังไงคะ
รหัสเก่าอ่ะก็จำง่ายอยู่แล้ว จะเปลี่ยนทำไมฮะ
นี่มันเน็ตบ้านผมนะครับคุณป้า
เราจะเปลี่ยนมันก็เรื่องของเรานะคะ คุณป้า
ก็พวกหนูอ่ะสร้างปัญหาให้ป้ารู้ไหม
ฮะ
ก็วันเนี้ยป้าเข้า Wi-Fi ทั้งวันน่ะยังเข้าไม่ได้เลย
แล้วป้าเป็นใครครับเนี่ย
ป้าก็อยู่บ้านหลังตรงข้ามนี่แหละ เจ้าของบ้านหลังเก่าหลังเนี้ยเขาก็ให้ฉันใช้ Wi-Fi ฟรีมาตลอดนั่นแหละ แล้วพวกเธออะเพิ่งมาอยู่ใหม่ใช่ไหม จะเปลี่ยนรหัส Wi-Fi อ่ะทำไมไม่แจ้งฉัน
แล้วทำไมพวกเราต้องแจ้งคุณป้าด้วยล่ะครับ
ก็เจ้าของบ้านคนเก่าอ่ะเขามีน้ำใจ บ้านเราอ่ะใกล้กัน พวกเธอจ่ายแล้วทำไมฉันต้องจ่ายด้วยล่ะ หัดมีน้ำใจกับเพื่อนบ้านซะบ้างสิ ลูกๆหลานๆฉันน่ะ ดูการ์ตูนเล่นเกมกันไม่ได้เลยนะเนี่ย เดือดร้อนกันไปหมด
นี่ใช้เน็ตบ้านผมฟรีทั้งบ้านเลยเหรอครับ
ก็เออนะสิ บ้านฉันน่ะ ใช้ Wi-Fi บ้านนี้มานานแล้ว
ถึงว่าสิ เน็ตอืดกันทั้งบ้าน
รู้แล้วก็รีบจดรหัส Wi-Fi ใหม่มาให้เร็วๆเข้า เอ้ายังยืนบ้ากันอีกเร็วๆเข้าสิ
อ่ะอ่ะอ่ะคุณป้าไม่ต้องจดหรอกค่ะ หนูบอกให้ก็ได้ค่ะ NADAN
ไม่เห็นเข้าได้เลยเนี่ย
เอ้า ยังเข้าไม่ได้เหรอคะ งั้นต้องพิมพ์แบบเนี้ยค่ะ อีก100 รอบ
พวกเธอสองคนขำอะไรกันเนี่ย ก็แค่รหัส Wi-Fi ทำไมต้องขำด้วย NADAN อะไรเนี่ย ว่าแต่แปลกๆนะมันอ่านว่าอะไรเนี่ย
มีใครอ่านออกบ้างครับทุกคน ช่วยคอมเมนต์บอกคุณป้าเขาหน่อยนะครับ
ตกลงมันอ่านว่าอะไรเนี่ย